เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ย ผมได้นำเอาระเบียบกฎหมายเกี่ยวกับประกันสังคมมาพูดคุยกันนะครับ โดยล่าสุดเนี่ยในราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ ระเบียบสำนักงานประกันสังคม ว่าด้วยการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติประกันสังคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาสรุปกันนะครับ ในเรื่องของการแก้ไขระเบียบผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ที่กำลังตกงานเนี่ยนะครับ เปลี่ยนมาเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า มีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับในรายละเอียดของระเบียบฉบับนี้นะครับ เหตุผลในการออกระเบียบเนื่องจากว่าสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยได้เกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ และก็มีแนวโน้มแพร่กระจายอย่างรวดเร็วและเพิ่มขึ้น ประกอบกับรัฐบาลเนี่ยมีมาตรการให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยอำนวยความสะดวกกับประชาชน ให้เพิ่มบริการอำนวยความสะดวกด้วยการสื่อสารแบบดิจิทัล การงดเว้นให้ประชาชนเนี่ยต้องมาแสดงตนหรือลดการติดต่อที่สำนักงาน ซึ่งอาจทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคได้นะครับ จึงได้ออกระเบียบฉบับนี้นะครับ เรามาทบทวนกันนิดหนึ่งนะครับ ว่าผู้ประกันตนเนี่ยมีผู้ประกันตนประเภทใดบ้างนะครับ อันแรกก็คือผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม คือลูกจ้างผู้ทำงานให้กับนายจ้างที่อยู่ในสถานประกอบการหรือพนักงานเอกชนนะครับ ต่อมาผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบแปด ก็คือพนักงานหรือลูกจ้างที่ออกจากงานแล้วนะครับ และประกันสังคมเนี่ยยังคุ้มครองต่ออีก หก เดือน ต่อมาผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า ก็คือผู้ประกันตนแบบสมัครใจที่ยังอยากส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม หลังผันตัวเองเนี่ยออกมาประกอบธุรกิจส่วนตัว หรือมีเหตุให้ต้องหลุดออกจากงานเดิม ต่อมาผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ก็คือผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระหรือแรงงานนอกระบบ เป็นบุคคลที่ไม่ได้เป็นลูกจ้างในบริษัทเอกชนตามประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม และไม่เคยสมัครเป็นผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบเก้า ด้วยนะครับ สำหรับการแก้ไขระเบียบสำนักงานประกันสังคมว่าด้วยการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า เนี่ยนะครับ ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ที่จ่ายเงินสมทบมาแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือน ซึ่งตกงานหรือลาออกจากงาน ถ้าประสงค์จะเป็นผู้ประกันตนต่อไปเนี่ยก็ให้ยื่นแบบคำขอเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สาม สิบเก้า ได้ที่สำนักงานประกันสังคมภายใน หก เดือน นับแต่วันสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม นะครับ โดยใช้เอกสารดังนี้ บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรอื่นๆที่มีเลขประจำตัวประชาชน และรูปถ่ายซึ่งทางราชการออกให้นะครับ หากไม่สามารถมายื่นเอกสารด้วยตนเองได้ ก็สามารถยื่นแบบคำขอเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ด้วยวิธีการทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับ โทรสาร อีเมล รวมถึงแอปพลิเคชัน ไลน์ ก็ได้นะครับ ในกรณียื่นแบบคำขอเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ผ่านทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับ จะถือวันประทับตราไปรษณีย์ต้นทางเป็นสำคัญ หรือกรณียื่นแบบคำขอผ่านทาง ช่องทาง ไลน์ ควรเก็บหลักฐานการส่งไว้เพื่อใช้ในการตรวจสอบนะครับ ทั้งนี้เนี่ยหากไม่สามารถยื่นแบบคำขอทั้งหมดได้ ก็สามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่นเนี่ยมายื่นแทน โดยใช้หนังสือมอบอำนาจและหลักฐานสำเนาบัตรประชาชน หรือบัตรอื่นที่มีเลขประจำตัวและมีรูปถ่าย ซึ่งทางราชการออกให้ของผู้มอบอำนาจพร้อมลงนามรับรองสำเนาถูกต้อง และแบบคำขอเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า โดยต้องมายื่นให้ที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศนะครับ และนี่ก็คือ อ่า สรุปใน การแก้ไขระเบียบผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่กำลังตกงานเนี่ยนะครับ และมีความประสงค์จะเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า นั่นเองนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระประโยชน์ดีๆในคลิปหน้านะครับ สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ